สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านมาเยี่ยมชมบอนสีที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนบ้านสำราญราษฎร์นะคะตำบลตะลุงเหล็กจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เชิญชมไปด้วยกันค่ะ
จะมา
เจ้าวังนี่แดงๆนี่นะเจ้าวัง
อีก ก็ผ่าแล้ว จ้าเจ้าวัง
แล้วก็จะมา
เราเก็บฝักแล้วก็จะผ่า
โอ้ยสวยแท้
อ๋อ
นี่แบบเจ้าวัง
ต้นละพันใช่ไหมถ้าผ่าลูก
ใช่ค่ะลูกมันน่าจะต้นละ
ลูกเขา
อ๋อ
ลูกเขา
พันใช่ค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่ผ่าเนาะ
ใช่รอผักแตก
เจ้าวังนี่นี่ลายเหมือนปลาคาร์ฟเลยนะ
อ๋อนี่
ค่ะ
อันอันนี้ อันนี้ อันนี้ถือว่าผสมหรือยังห่อห่อ
อันนี้
โอ้อันนั้นเขาติด
อันนี้ผสมแล้ว
อ๋อติด
แล้ว
รอติดแล้วรอฝัก
แล้วแล้ว
ฝัก
แตกค่ะ
เออ
เขาติดแล้ว
อ๋อ
ฝักแตกก็จะผ่าหัวแหละ
แล้วแล้วพอผักแตกแล้วทำยังไง
นี่
ก็มาเพาะไงคะเพาะ
หึ
อ๋อ
แบบนี้
เคาะเคาะใส่กับอ๋อ
โอ้อันนั้นอันนั้นฝักของใครไม่รู้
เคาะใส่แบบนี้
อันนี้น่าจะเป็นเพชรเจ็ดสีมั้งจำไม่ได้
ไอ้ของอะไร
อ๋อ
เพชรเจ็ดสี
จางไหม
ไม่ไม่ด่างค่ะแต่มีเผือกปนมา
อ๋อไอ้ที่ว่าแม่เขาไหม
แม่แม่เขาด่างอันนี้ถ้ามันเริ่มโตก็จะเป็นแบบนี้
อืม
นี่ ถ้าด่างเขาจะด่างแต่น้อยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะด่างแต่น้อยเลยถ้าด่าง
แต่ถ้าอย่างนี้ก็มาลุ้นอีกทีนึงว่าจะด่างไหมใบสองใบอะไร
ใช่ลุ้นว่าจะเป็น จะเป็นสีอะไรใช่ค่ะ
อืมต้นต้นอะไรนี่นี่เขียวเขียว
ฮะ อันนี้เป็นลูกไม้อะ
อ๋อลูกไม้
อ๋อลูกไม้
จ้ะ
แต่ลูกไม้เขาแข็งแรงเนาะดูท่า
ลูกไม้ เราเอาต้นนี้เป็นแม่เขาเนาะ
ใช่นี่มนต์สวรรค์
นี่ผ่า มูลสวรรค์ผ่าเนาะ
ค่ะ ใหญ่แล้วโอ้ยังไม่ได้แยกออกมาตั้งหลายต้นแล้วแต่มันใหญ่อยู่ในนี้ไง
เออ ดูว่า
อ๋อมนต์สวรรค์
ก็ขึ้นหมดเนาะ
วัสดุ
โอ้ด่างมาไอเป็นลายแต่น้อยเลย
ใช่ค่ะมนต์
อืม
เออ
สวรรค์
เนาะ
สวยเนาะ
อืมสวยสวยสวย
นี่นะชอบอันนี้ค่ะ
เนี่ย มันใบมันหายไปตั้งหลายใบ จริงๆมันเยอะกว่านี้
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่มณีล้อมเพชรค่ะ
มะนี่โอ้ นี่ไง อันนี้อันนี้ทยอยโตใช่ไหม
เลยที่ซ้าย ใช่ค่ะ
มันมี
มณี
ใบ
ล้อมเพชร
ล้อมเพชรอ่า
แดงๆใช่ค่ะ
เอ้ยเรียกออกมีใบเดียว
ใช่
อ่า
อันอันอันนี้ยังไม่แยก
ค่ะ
อันนี้อะ
แต่ยังไม่แยกมันมีใบเดียว แต่อันแยกแล้วอยู่ในสวน
อ๋อ
อันไหนที่โตเขาก็เอาออกทีละ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ต้นสองต้นเอาไปปลูก
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็มีอันนี้ลูกไม้ด่าง มันจะเผือกด้วยด่างด้วยนี่
อืม โอ้ย อันนี้ลูกไม้ใช่ไหมลูกไม้ผสมลูกไม้
ใช่ค่ะผสมค่ะใช่
อ่ะสวย
อันนี้น่าจะเป็นแม่เพชรเจ็ดสีอาจารย์
อืมอุ้ยเยอะเนาะลูกไม้นี่เวลาเขาแตกออกมานี่ เป็นร้อยนั่นนะวะ
ใช่ค่ะ
เนาะใบเลี้ยงเขา
มีเพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีนี่งอกง่ายมาก อันนี้ล็อตหลังๆแล้ว
แม่เขาด่างไหม
ด่างค่ะเห็นไหม
แล้วเราพอเขาโตเขาก็จะค่อนข้างด่างไหมที่รถก่อนๆที่เจ็ดสีนี่ถ้าโตขึ้นมาหน่อยนี่ก็ต้นอ่าราคาก็หลักร้อยใช่ไหม
อืม หลักร้อยอ่ะสองสามร้อย
สองสามร้อย
อันนี้เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน
อันนี้ด่างน้อย
อันนี้ด่างน้อย
แต่ก็จะมีติดด่างแล้วเนี่ยค่ะเห็นไหม
แต่ก็แต่ก็ด่างอยู่นะเดี๋ยวเราดูใบที่สองเขา
อ๋อดัง
เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็ด่างมา
เดี๋ยวเขาขึ้นมา อ่า อันนี้ก็ด่างแล้ว
แต่แม่ด่างน้อย
อืม
อืม น่ารักดีเนาะน้อยๆรู้จักด่างนะ
ใช่
อืม
นี่มันได้ลุ้นตรงนี้แหละ
อืม
เวลาเขาผสม
ไม่สนุกตรงนี้แหละ
เกสรน่ะ
แต่ผสมเกสรบางทีมันก็ไม่ติดนะคะ ยิ่งหน้าฝนน่ะ มันขึ้นราใช่
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
ต้องเอาหลบฝน
อ๋อ
เนี่ยต้องยกเข้ายกออก
ต้องเยอะกว่า
อืม
ถ้าผสมอย่างเงี้ยเราก็คอยดูพอสักวันที่ถ้ามันไม่ติดอะค่ะ
อ่า
มันก้านมันก็จะเริ่มเหี่ยวไปแล้ว มันก็มันก็จะเริ่มเน่า
อืมถ้า ถ้าติดเขาก็จะเป็นแบบนี้
ก้านแข็งค่ะใช่ก้านแข็งอยู่อืม
ก้านแข็ง อืม อันนี้
นี่แหละอืมอันนี้ติดแต่รอให้แตกฝักแตก
โอ้อันนี้อ้วนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าฝักแตกเราก็มาเพาะ
ก็เลย ยังไม่กล้าผ่าหัวใช่ไหมพอมีดอกแล้ว
ใช่ต้องรอใช่ค่ะ ต้องเอาเก็บฝักก่อน
อืมเก็บฝักก่อนค่อยผ่า
ค่อย ใช่
ก็จะคุ้มได้ทั้งได้ทั้งลูกเขาได้ทั้ง
ใช่
หัวได้ทั้งเออ
ได้หัว
ไหนนี่มาประกวดที่ที่สองว่าง
มา
ใช่ค่ะ
ประกวดวันนั้นไงที่ไปไม่ทัน
ตอนแรกสวยมากเดี๋ยว
อ๋อ
เขา
หนูให้ดู ตอนนี้มัน
ตอนนั้นโอ้ตอนนั้นมันสะพรั่งอันนี้มันเป็นดอกเนาะเขาก็ต้องไปเลี้ยงดอกเขา
มันโทรมแล้ว ใช่ค่ะ
อืม
นี่ตอนประกวดไอ้สีมันสีมันสีมันไอ้นี่ละ
ออกมา นี่นะคะ
อืม
ใช่
โอ้ยขายได้เจ้าของด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ชื่อชื่ออะไรคะเจ้าของนี่
ชื่อตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กตาบอกเบอร์โทรในนี้ด้วยค่ะ
ค่ะศูนย์แปดเก้าค่ะหกสองสี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
เอาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้าหกสองสี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
ค่ะ
เดินใบใหญ่ใบใหญ่
เจ้าวัง
ตอนนี้ที่บ้านประธานเขาก็ทำโรงเรือนอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ
ค่ะ
แกได้ต้นอะไรมาบ้าง
โอ้แกก็เยอะเหมือนกันแกก็เอฟต้นน้อยๆมาจะเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์
โอ้
แกแกเอฟต้นน้อยมา
อืมแกแกยังไม่ขายใช่ไหม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ